ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านานยังมีพยานปรากฏ
ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านาน ยังมีพยานปรากฏรับรอง คำกล่าวนี้มิได้เกินความเป็นจริงเลย เนื่องด้วยเพราะประวัติอันยาวนานของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มหาสงครามโลกครั้งที่สองได้อุบัติขึ้น ยังความเสียหายมาสู่ทุกประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยที่รักความสงบ เครื่องบินของเหล่าสัมพันธมิตรได้เยี่ยมกรายฟากฟ้า เหนือฝั่งพระนครและธนบุรี โดยได้ทิ้งระเบิดลงในสถานที่อันเป็นเป้าหมายสำคัญต่างๆโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพได้รับความเสียหาย ทางการประกาศปิดโรงเรียนทั่วประเทศโดยไม่มีกำหนด คณะพระราดาจึงเห็นควรให้พระราดาเทโอฟาน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิการโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ให้อพยพนักเรียนที่ทางโรงเรียนอุปการะไว้รวมสิบกว่าคน มาสู่ศรีราชา
ฝ่ายวิชาการโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เรามีวิสัยทัศน์ในการมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ควบคู่การจัดการศึกษาแนวมงฟอร์ตเพื่อให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาสากล ดิจิทัล การสร้างสรรค์นวัตกรรม การต่อยอดการศึกษาที่สอดคล้องกับความเชี่ยวชาญและความถนัดของผู้เรียน เป็นผู้ที่มีสุนทรียภาพและจิตสำนึกของการเป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการต่อยอดด้านการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ทั้งในด้านวิชาการ ด้านกิจกรรม รวมทั้งการมอบทุนการศึกษาต่อ และโควต้าในการเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาในคณะและสาขาต่างๆ จึงมีการทำความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรูปแบบห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนเอกชน มหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ British Council Thailand รับรองมาตรฐานแต่งตั้งโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เป็นศูนย์สอบ ไอ เอล ที เอส Test Center University of Hyogo ประเทศญี่ปุ่น คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาลัยดุสิตธานี สถาบัน iStudy Education Language School มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ทั้งนี้จากการออกแบบแผนการเรียนที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับความสนใจของผู้เรียนในปัจจุบัน เราจึงมีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามจุดเน้นของแผนการเรียน อาทิเช่น โครงการพัฒนารายบุคคล Individual Development Plan หรือ ไอ ดี Plan เพื่อเป็นการพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในแต่ละบุคคล และเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง จนทำให้มีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผลสูงที่สุด โครงการ ACS Academic Enhancement สองพันยี่สิบสาม โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และสมาคมศิษย์เก่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับชาติ ระดับนานาชาติ และเข้าศึกษาในระดับที่สูงขึ้น การจัดการเรียนรู้ STEM Robotics เริ่มต้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีพื้นฐานในการแก้ปัญหา สู่พื้นฐานการเขียนโปรแกรม ยกระดับการเรียนรู้เพื่อมุ่งสู่ปัญญาประดิษฐ์ด้วยการเรียนการสอนที่เข้มข้นขึ้น โดยการจัดการเรียนรู้พื้นฐาน ด้านปัญญาประดิษฐ์ การนำหุ่นยนต์ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาให้นักเรียนได้เรียนรู้มากขึ้น และให้นักเรียนได้มีความพร้อมกับการเรียนรู้ในระดับมหาวิทยาลัย ภายใต้แนวคิด พร้อมกว่าก็ไปได้ไกลกว่า ส่งเสริมการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอก ทำเวิร์กช็อปกับมหาวิทยาลัยต่างๆ โครงการ บี เอ็ม Market นักเรียนแผนการเรียนการจัดการธุรกิจระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จุดเน้นให้นักเรียนเริ่มทดลองทำธุรกิจหรือสตาร์ทอัพโดยการผลิตสินค้าขึ้นเอง ส่งเสริมนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ตามแนวทางสสวท ด้านการวิจัย โดยโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท และคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโลกศึกษา เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม หรือ Globe Global Learning and Observations to Benefit the Environment ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมุ่งเน้นสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ สร้างความเข้าใจในวิทยาศาสตร์ของโลกในเชิงวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสนใจในด้านนิเทศศาสตร์ เจาะลึกผ่าน สาม track ของการเรียน track ที่ หนึ่ง ด้าน Digital Media track ที่ สอง ด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และ track ที่ สาม จริยธรรม จรรยาบรรณศิลปะการแสดงและการละคร ทั้งนี้โรงเรียนยังมีการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมในการเรียนรู้ อาทิเช่น การสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษ ไอ เอล ที เอส ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกนานาชาติ สยาม International Math and Science Olympics สองพันยี่สิบสาม มีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การสอบวัดระดับทางภาษาจีน เอช เอส เค มีการสอบวัดระดับทางภาษาญี่ปุ่น เจ แอล พี ที รวมถึงมีผลการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะทุกๆขั้นของการศึกษานั้นสำคัญเสมอ เราจึงออกแบบและพัฒนาคุณภาพด้านวิชาการ ให้สอดคล้องกับโลกในปัจจุบัน และตรงกับความต้องการของผู้เรียนมากที่สุด และนี่คือส่วนสำคัญของการวางแผนการศึกษาให้กับผู้เรียนในด้านวิชาการ เพื่อพร้อมต่อการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งทั้งในปัจจุบันและอนาคต